สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ ภูมิมา สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวีครับ รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าศูนย์สองแปด นะครับ ไวส์ โลจิสติกส์นะครับ ผู้นำด้านการใช้บริการโลจิสติกส์ที่ตอบโจทย์ด้วยนวัตกรรมสำหรับลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเอเชียแปซิฟิกนะครับ บริษัทไวส์ โลจิสติกส์จำกัดมหาชน หรือ WICE Logistics Public Company Limited นะครับ เริ่มดำเนินการธุรกิจบริการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจรนะครับ มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านการให้บริการโลจิสติกส์นะครับ ที่ตอบโจทย์ด้วยนวัตกรรมสำหรับลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเอเชียแปซิฟิกนะครับ พันธกิจนะครับ บริษัทมีความเชี่ยวชาญในการตอบโจทย์ลูกค้าด้วยบริการด้านโลจิสติกส์โดยใช้นวัตกรรมอย่างชาญฉลาดและมีความน่าเชื่อถือนะครับ วัฒนธรรมขององค์กรนะครับ มีดังนี้ครับ มีจิตสำนึกของความรับผิดชอบนะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจริยธรรมและโปร่งใสนะครับ ทำงานด้วยเป้าหมายเดียวกันนะครับ สนับสนุนกันนะครับ ฟังและตอบโจทย์ของลูกค้าได้อย่างดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายทิตินันท์ เพาะเลิศวิวัฒน์ เอ็ม อาร์ ที รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าสองสามหก วันนี้จะมานำเสนอ ความเป็นมาของไว้นะครับ พัฒนาการที่สำคัญของไว้ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เริ่มก่อตั้งบริษัทไวท์เฟรทเซอร์วิสประเทศไทยจำกัด โดยการร่วมลงทุนระหว่างไวท์กรุ๊ปจากฮ่องกงและสิงคโปร์ โดยเริ่มต้นจากการบริการขนส่งสินค้าไปยัง ยู เอส เอ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขยายการให้บริการครอบคลุมด้านพิธีการศุลกากร และเข้าร่วมทิฟฟ่า สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไวท์กรุ๊ปฮ่องกงตกลงขายกิจการ ทำให้บริษัทไวท์เฟรทในขณะนั้น ตัดสินใจซื้อหุ้นคืนทั้งหมด เพื่อดำเนินการธุรกิจต่อในประเทศไทย โดยมีคนไทยเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ย้ายสำนักงานเข้าสู่ไวท์เพลส ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานของบริษัท และขยายสำนักงานเพิ่มเติม ณ สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเพิ่มขอบเขตในการให้บริการอย่างทั่วถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ขยายสำนักงานเพิ่มเติม ณ อำเภอแหลมฉบัง เพื่อเพิ่มขอบเขตบริการสู่ท่าเรือแหลมฉบัง ต่อมานะครับ ได้รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี แห่งชาตินะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มทุนเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน โดยใช้ชื่อ บมจ. ไวท์โลจิสติกส์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มทุนเป็น สามร้อย ล้านบาท เพื่อเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนต่อประชาชน และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ไว้เข้าซื้อหุ้นกิจการใน เอส อี แอล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มทุนเป็น สามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ต่อมานะครับ ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพการบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก หรือ คิว Mark โดยกรมการขนส่งทางบกและกระทรวงการคมนาคม ต่อมานะครับ เข้าซื้อกิจการ Sun Express พี ที อี จุด แอล ที ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็น WICE Logistics วงเล็บสิงคโปร์ พี ที อี แอล ที ดี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผ่านการรับรองโดยโครงการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชน ในการต่อต้านการทุจริตนะครับ ต่อมา เป็นผู้ประกอบการระดับมาตรฐาน เอ อี โอ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เข้าซื้อกิจการ Universal Worldwide Transportation Limited แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็น WICE Logistics วงเล็บฮ่องกงนะครับ ลำดับต่อไป ก่อตั้งบริษัทร่วมทุนใหม่ ในชื่อบริษัท Euro Asia Total Logistics จำกัด สัดส่วนในการลงทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประวัติความเป็นมานะครับ บริษัท WICE Logistics จำกัดมหาชน ย่อมาจาก Worldwide Industrial Communication Enterprise เดิมชื่อบริษัท White Freight Services จำกัด เริ่มดำเนินการธุรกิจให้บริการการรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งเน้นการให้บริการขนส่งสินค้าทางทะเล โดยมีเส้นทางหลักคือไทยถึงสหรัฐอเมริกานะครับ โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างกลุ่มนักลงทุนชาวไทยโดยรวม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มบริษัทไวท์กรุ๊ป ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทต่างชาติที่มีชื่อเสียงทางด้านเฟรท ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์และเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน รวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายนนทวัฒน์มักเชียวนะครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องบริษัทไว้นะครับ บริษัทซันเอ็กเพรสประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยการเริ่มลงทุนระหว่างกลุ่มนัก ลงทุนชาวไทย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มนักลงทุนชาวสิงคโปร์และชาวฮ่องกง รวม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อดำเนินการให้ บริการจัดขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ รวมทั้งให้บริการทางด้านศุลกากร ซึ่งเน้นใน การบริการการขนส่งทางอากาศ โดยมีสาขาตั้งอยู่ที่ท่ายานอากาศสุวรรณภูมิ บริษัทยูโรเอเชียโทเทิลโลจิสติกส์จำกัด เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหนึ่ง ไว้ได้ร่วมลงทุนก่อตั้งบริษัท ร่วมทุนแห่งใหม่เพื่อดำเนินธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์ ขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างประเทศจีน ฮ่องกง และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทไวส์โลจิสติกส์ของสิงคโปร์นะครับ เป็นบริษัทรับการขนส่งระหว่างประเทศชั้นนำ ประเทศสิงคโปร์ ให้บริการครบวงจร มีเที่ยวบินที่หลากหลายตอบสนองความต้องการของลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ที่มีสำนักงานและคลังสินค้าอยู่ในสนามบินชางงี เขตการค้าเสรี และยังได้รับสิทธิการขนส่งผ่าน พาเหรดของสายการบิน ทำให้ได้รับ ความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการขนส่งสินค้า บริษัทไวส์โลจิสติกส์ฮ่องกง ซึ่งก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้บริการขนส่งทางอากาศและทางทะเลนะครับ ภายใต้ความควบคุมของ Master Airway Bill และ Ocean Bill of Lading นะครับ ไปยังยุโรป เอเชียตะวันออกรวมถึงจีนนะครับ จากฮ่องกงและมีสาขาย่อยก็คือกวางโจวและก็เซี่ยงไฮ้ ธุรกิจไวส์โลจิสติกส์เป็นตัวกลางให้บริการและการจัดการให้การขนส่งจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งนะครับ โดยไม่มีเรือเดินทะเลเป็นของตัวเอง ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนเรือผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออก ให้บริการตั้งแต่การจองระวางเรือ การบรรจุสินค้า การดำเนินพิธีการทางศุลกากรขาเข้าขาออก การจัดการเอกสาร การส่งออกและนำเข้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลชนก ฉ่ำชื่นใจ สาขาธุรกิจพาณิชย์นาวี รหัส หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าหนึ่งแปดห้า ค่ะ ธุรกิจหลักนะคะ จะมี Sea Freight Customer Broker Warehouse Management Air Freight Door to Door Service ค่ะ การจัดการขนส่งทางทะเลนะคะ บริษัทเป็นผู้ให้บริการรับจัดการขนส่งระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งเน้นให้บริการรับจัดส่งสินค้าทางทะเลค่ะ โดยบริษัทจะเป็นผู้จัดหาระวางเรือและตู้คอนเทนเนอร์จากสายการเดินเรือชั้นนำที่มีชื่อเสียงเชื่อถือได้ ซึ่งบริษัทจะเป็นผู้พิจารณาติดต่อสายการเดินเรือดำเนินการต่อรองและจองระวางเรือ ที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าแต่ละรายทั้งนี้ บริษัทได้ขยายเครือข่ายโดยเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกต่างๆ เช่น ซี จี แอล เอ็น ภายใต้ ดับเบิลยู ซี เอ Family Network ทำให้ปัจจุบันนะคะ บริษัทสามารถให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าทางทะเลได้อย่างครอบคลุม ท่าเรือหลักในเขตการค้าสำคัญในประเทศต่างๆ โดยตลาดหลักนะคะ ยังคงเป็นตลาดสหรัฐอเมริกา เนื่องจากบริษัทมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในเส้นทางการขนส่งไทยสหรัฐอเมริกาตั้งแต่แรกเริ่มค่ะ การจัดการขนส่งระหว่างประเทศทางอากาศนะคะ บริษัทย่อยเป็นผู้ให้บริการรับการจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเน้นการให้บริการรับจัดขนส่งสินค้าทางอากาศ โดยการขนส่งสินค้าทางอากาศ เป็นการขนส่งสินค้าที่มีศักยภาพสูง โดยสามารถให้บริการรับจัดการขนส่งสินค้าทางอากาศได้ครอบคลุมเขตการค้าสำคัญในประเทศต่างๆ ซึ่งตลาดหลักจะเป็นตลาดในแถบเอเชียนะคะ เช่น ประเทศสิงคโปร์ ฮ่องกง ประเทศจีน เป็นต้น สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ การให้บริการด้านพิธีการศุลกากรและการขนส่งในประเทศนะคะ การนำเข้าหรือส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ ต้องผ่านพิธีการศุลกากรก่อนนำสินค้าขึ้นหรือลงเรือและเครื่องบินค่ะ โดยบริษัทและบริษัทย่อยมีการให้บริการด้านพิธีการศุลกากร และเป็นตัวแทนในการออกสินค้า รวมถึงการจัดเตรียมเอกสารและการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการนำเข้าส่งออกให้แก่ลูกค้าค่ะ การให้บริการการขนส่งสินค้าข้ามแดนนะคะ การให้บริการการขนส่งสินค้าข้ามแดนแบบ Cross Border Service นะคะ หรือ ซี บี เอส ให้บริการทั้งการขนส่งแบบเต็มตู้ ซึ่งเป็นการขนส่งสินค้าจากโรงงานเต็มคันรถ ตรงไปให้ลูกค้าแต่ละรายการ และการขนส่งแบบไม่เต็มตู้ค่ะ หรือการบรรทุกแบบไม่เต็มคันรถนะคะ สำหรับสินค้าที่มีปริมาณไม่มาก โดยให้บริการการขนส่งแบบ door to door ไปยังประเทศปลายทางในแถบอินโดจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาดีสุด รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ วันนี้ดิฉันจะนำเสนอในส่วน Presentation ของดิฉันค่ะ คือ WICE ซี บี เอส Feature หรือว่า WICE Cross Border Service เป็นจุดเด่นสำคัญในการรักษาความปลอดภัยของตัวสินค้าค่ะ โดยที่เป็นการเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ดีเยี่ยมมากที่สุดค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ระบบนะคะ ระบบแรกจะเป็น Roro No Trans Loading ค่ะ หรือว่า Lift on Lift Off จะเป็นการขนส่งสินค้าโดยไม่มีการเปิดตู้ค่ะ ระบบข้อที่ สอง นะคะ จะเป็น Air Suppression on Truck หรือว่าระบบการสั่นสะเทือน โดยที่ระบบนี้จะติดตั้งอยู่ที่ตัวรถบรรทุก เพื่อลดอาการสั่นสะเทือน ไม่ให้เกิดความเสียหายที่สินค้าที่อยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ระบบข้อที่ สาม นะคะ จะเป็น จี พี เอส Truck Tracking หรือว่าระบบการติดตามสถานะของตัวสินค้าออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ระบบข้อที่ สี่ นะคะ จะเป็น Smart Lock for Cargo Safety และก็ระบบข้อสุดท้ายก็คือการจะเป็นการให้บริการตู้สินค้าขนาดใหญ่พิเศษคือ สี่สิบห้า ฟุตค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ จะเป็นการให้บริการขนส่งสินค้าภายในประเทศนะคะ หรือว่า Transportation and Yard โดยที่บริษัทเนี่ยจะให้บริการขนส่งสินค้าภายในประเทศด้วยรถบรรทุกประเภทต่างๆค่ะ รถบรรทุกประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นรถบรรทุกหัวลากหางพ่วง รถบรรทุกแบบเทกอง แล้วก็รถบรรทุกขนาด หก ล้อ และรถบรรทุกขนาด สี่ ล้อค่ะ โดยที่ให้บริการขนส่งสินค้าจากท่าเรือ ท่าอากาศยาน ไปยังจุดหมายปลายทางที่ลูกค้าต้องการค่ะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยบริษัทมีหน่วยงานให้บริการอยู่ที่แหลมฉบัง และบริษัทย่อยมีสาขาบริการอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะจะเป็น Warehouse Supply Chain Management ค่ะ จะเป็นการให้บริการคลังสินค้าและบริการจัดการ Supply Chain โดยที่ปัจจุบันเนี่ยบริษัท WICE Supply Chain Solution จำกัดนะคะ เป็นสาขาของบริษัท WICE Logistics ได้ให้บริการคลังสินค้าภายภายในรูปแบบ สาม รูปแบบค่ะ รูปแบบแรกนะคะจะเป็นคลังให้บริการคลังสินค้าทั่วไปค่ะ โดยที่คลังสินค้าทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการจัดเก็บและส่งสินค้าเข้าไปยังโรงงานผลิตสินค้า หรือว่าจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าของลูกค้า หรือใช้ในการเก็บสินค้าสำเร็จรูปของลูกค้าเองค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะ เป็นรูปแบบรูปแบบที่สอง คือคลังสินค้าที่ออกแบบเพื่อลูกค้าเฉพาะรายค่ะ โดยที่เป็นคลังสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าเฉพาะรายเพื่อตอบสนองของลูกค้ารายนั้นๆ เช่นลูกค้าต้องการอาจจะบอกว่าอยากมีโรงงานคลังสินค้าที่อยู่ใกล้กับลูกค้าเอง หรือว่าอยู่ใกล้กับโรงงานผลิตค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการบริหารคลังสินค้าให้แก่ลูกค้าค่ะ โดยที่บริษัทเนี่ยจะให้บริการบริหารคลังสินค้าให้กับตัวคลังสินค้าของลูกค้าเอง ด้วยการออกแบบขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆ ในคลังสินค้าให้เป็นไปตามดัชนีของ เค พี ไอ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลูกค้าหลักของบริษัท ไวส์ โลจิสติกส์ นะคะ ก็กลุ่มแรกค่ะจะเป็น Auto Part หรือว่าอะไหล่รถยนต์เนี่ยก็จะมีลูกค้ารายใหญ่ๆ เช่น Maxxis แล้วก็ Tata ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Electronic Goods หรือว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็น Hana ค่ะ แล้วก็ Canned Goods สินค้าประเภทกระป๋องก็จะมี Kingfisher ค่ะ แล้วก็อื่นๆนะคะก็จะเป็น Karma หรือว่า แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Shipping Line ที่เป็นลูกค้ารายหลักของบริษัทไวไวโลจิสติกก็จะเป็นเคราเครายแล้วก็เมิร์กแล้วก็ เอ็ม เอส ซี ค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะจะเป็นคู่แข่งทางการค้าค่ะ คู่แข่งการทางทางการค้าของบริษัทไวโลจิสติกเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการที่ถือเป็นคู่แข่งที่สำคัญโดยตรงของบริษัทและบริษัทย่อยได้แก่ผู้ประกอบการ ต่างประเทศจำนวนประมาณ ห้าถึงหก รายค่ะ ซึ่งมีการให้บริการรับการจัดขนสินค้าเส้นทางเดียวกับบริษัท ไวโลจิสติกนะคะ ก็คือไทยสหรัฐค่ะ และมีเน้นกลุ่มสินค้าและกลุ่มลูกค้าประเภทเดียวกับบริษัทไว้ที่แบบใกล้เคียงกันมาก รวมถึงมีการให้บริการขนส่งสินค้าทางรถยนต์และคลังสินค้า โดยที่บริษัทต่างชาติเนี้ยดังกล่าวนะคะ จะมีขนาดธุรกิจที่ใหญ่กว่าขนาดของบริษัทและบริษัทย่อยของบริษัทไวโลจิสติกทำให้เป็นคู่แข่งทางการค้าที่สำคัญของบริษัทไวโลจิสติกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนวินเพ็งนวลนะครับรหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามสามเก้าสองศูนย์สอง ครับ จะมา present เกี่ยวกับ Presentation ของผมที่เป็น SWOT Analysis ของบริษัท White Logistics ครับผม อย่างแรกครับ จุดแข็งนะครับ หรือว่า Strength นะครับ เป็นบริษัท หนึ่งในบริษัทไม่กี่บริษัทในไทยที่ให้บริการแบบครบวงจรครับผม สอง มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้ส่วนแบ่งทางการตลาดแบบเฉพาะกลุ่มทำให้แข่งขันในตลาดได้เป็นอย่างดีครับผม สาม สร้างสมดุลระหว่างการให้บริการ รับจัดขนส่งด้านการขนส่งออกและนำเข้าครับผม สาม มีความสามารถในการบริหารต้นทุนที่ดี สี่ รักษาฐานลูกค้าปัจจุบัน ให้บริการมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็มีความชำนาญทางด้านภูมิศาสตร์ในเส้นทางที่สัญจรครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น weakness หรือว่าจุด อ่อนนะครับผม จุดอ่อนก็คือจะต้องรับผิดชอบในตัวสินค้ากรณีสินค้าเสียหายอาจทำให้บริษัทขาดทุนได้ แล้วก็สินค้านำเข้ามีปริมาณไม่สูงมากนัก อาจทำให้กำไรส่วนนี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่บริษัทตั้งไว้ครับ สาม นะครับ opportunity หรือว่าโอกาสครับ โอกาสของบริษัท White Logistics ตอนนี้ก็เป็นประเทศคู่ค้าของไทยเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้น ตัวเลขส่งออกก็เลยเพิ่มมากขึ้นนะครับผม สอง ก็พลิกวิกฤตโอกาสให้เป็นโอกาสโดยการพลิกวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ โดยมีการโอกาสขนส่งสินค้ามากขึ้นเนื่องจากสินค้าในหลายประเทศหมดสต็อกทำให้กลับมาใช้บริการการขนส่งและนำเข้ามากขึ้นครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น Threat หรือว่าอุปสรรคค่าระวางก็จะเป็นค่าระวางจากสายเรืออาจมีการผันผวนครับกำไรลดลงจากผลกระทบของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ต่อไปนะครับจะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยน บริษัทมีรายได้ในรูปเงินตราต่างประเทศเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเฉลี่ย ทำให้หากค่าเงินบาทแข็งค่าอาจทำให้รายได้ลดลงจากที่ควรจะเป็นครับผม ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำและผันผวนก็เป็นอุปสรรคของบริษัทเช่นกันครับ แล้วก็วิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เกิดผลเสียทางอ้อมเช่นกันครับ ไวส์โลจิสติกส์ได้กำหนดเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจ ในระยะ สาม ปีข้างหน้าเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นบริษัทชั้นนำของบริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบครบวงจร มีเครือข่ายและขยายสาขาให้ครอบคลุมพื้นเอเชียแปซิฟิก และมีแผนในการขยายธุรกิจไปยัง ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเพื่อรักษาอัตราการเติบโตและยั่งยืนรับรอง ความต้องการของลูกค้าที่เกิดขึ้นในอนาคตครับ สอง บริษัทเน้นการให้บริการด้านโลจิสติกส์โซลูชันเพื่อตอบโจทย์แก่ลูกค้าที่หลากหลายและรักษาฐานลูกค้าปัจจุบันรองรับการขยายลูกค้าใหม่ แล้วก็รองรับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ครับ แผนยุทธศาสตร์ภายใต้ Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลไทยเพื่อ ให้บริษัทสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ บริษัทมีแผนเน้นการให้บริการที่อัตรากำไร ขั้นต้นในเกณฑ์ดีเพื่อรักษาความสามารถการทำกำไรขั้นต้นให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ในอุตสาหกรรมและสร้างผลตอบแทนให้แก่ผู้ถือหุ้นได้มากขึ้นครับผม ก็ผมขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ